บรรดาลูกรักทั้งหลาย ความจริงวันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องอื่น นอกจากที่จะเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แต่ก็ มาพิจารณาเห็นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นบุคคลตัวอย่างที่มีความสำคัญ ทั้งในการด้านปฏิบัติในเรื่องส่วนพระองค์ ปฏิบัติกับปวงชนชาวไทยทั้งหมด แล้วก็ปฏิบัติกับชาวต่างประเทศ แม้แต่กระทั่งศัตรูพระองค์ก็เห็นว่าเป็นมิตรไม่เคยคิดที่จะเป็นศัตรูกับใคร สิ่งที่มีความสำคัญที่สุด นั่นก็คือพระองค์ทรงช่วยประชาชนด้วย ทรงช่วยชาวโลกด้วย และก็ทรงช่วยพระองค์เองได้ดีที่สุดในด้านของธรรมะ สำหรับวันนี้พ่อก็จะขอ นำพระราชจริยาวัตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระ จริยาประพฤติปฏิบัติในเรื่องของพระองค์ ในเรื่องส่วนตัวของพระองค์นั้นพ่อไม่นำมาพูดทั้งหมด เพราะว่ามันจะเกินพอดี จะพยายามหาแต่สิ่งที่สมควรมาพูดเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พ่อมีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระองค์ พร้อมด้วยพลเรือเอกกิจสังหดุล และคณะของคุณประเสริฐคือบริษัทไทยออยล์ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้เข้าไปเฝ้าเพื่อถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ช่วยสมทบทุนในการสงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งเป็นศูนย์ที่บรรดาลูกทั้งหลายได้พากันปฏิบัติแล้วครบถ้วนทุกคน ยอมเสียสละทั้งทรัพย์สิน ยอมเสียสละเวลาการงาน ยอมเสียสละแม้แต่ว่างานนั้นหากว่าผู้บังคับบัญชาไม่สนับสนุน อาจจะเป็นปฏิปักษ์กับผู้บังคับบัญชาผู้มีอารมณ์ไม่เป็นกุศลอยู่บ้าง ลูกทั้งหลายก็ยอม จริยาทั้งหลายเหล่านี้เป็นความดีของโลก และก็คนที่จะเป็นความดีฝังอยู่ในใจตลอดไปกว่าจะสิ้นชีวิต ศูนย์นี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสังคหวัตถุศูนย์ คือเป็นศูนย์ที่มีการสงเคราะห์คนในด้านวัตถุและกำลังใจ วันนี้ลืมบอกกับบรรดาลูกทั้งหลายไป วันที่บันทึกนี้เป็นวันที่ยี่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และก็กำลังนั่งบันทึกอยู่ที่ ที่กองกำกับตำรวจตระเวนชายแดนเขตแปดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เราเดินทางกันจาก จังหวัดกระบี่ มาถึงอำเภอทุ่งสงเวลาเที่ยงเศษ สำหรับจริยาวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่บรรดาลูกรักทั้งหลายจะพึงรับทราบ รับทราบและก็จงปฏิบัติตามด้วย เพราะว่าจะช่วยให้พวกเราดี ก่อนที่จะพูดถึงด้านธรรมะที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติได้ ก็จะขอย้อนไปถึงจริยาวัตรของพระองค์ พระราชจริยาวัตรของพระองค์นี้เราจะรู้ไม่ได้เลยว่าทรงทำอะไรบ้าง วันทั้งวันพระองค์ไม่มีเวลาว่าง บางวันต้องเสด็จ มีพระราชภารกิจตั้งแต่เช้ายามเย็น ตอนกลางเย็นก็ตอนเวลาเย็นก็ต้องมานั่งปฏิบัติงานรับแขกกลางคืนอีก กว่าจะทรงเซ็นหนังสือได้ก็ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาผ่านไป เมื่อทรงเซ็นหนังสือแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงเจริญพระกรรมฐาน วันที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ พระองค์บอกว่าเวลานี้การฟังเทปรู้สึกว่ามันฟังไม่ค่อยจบ นอนฟัง ฟังไปฟังไปฟังไปรู้สึกว่าหนักเข้าความไม่ได้ยินในเทปมีอยู่เคลิ้มหลับ แต่ว่าพอเทปดังแกกรู้สึกตัวตื่นขึ้นแล้วก็พลิกฟังใหม่อีกหน้าหนึ่ง คราวนี้ก็หลับไปเลย พระองค์ทรงติงพระองค์เองว่ารู้สึกว่าไม่ดี แต่พ่อกลับทูลพระองค์ไปว่านั่นเป็นความดี เพราะว่าถ้าหลับในระหว่างการฟังธรรม ชื่อว่าจิตฝังอยู่ในธรรมตลอดเวลา แล้วก็การฟังค่อยๆเคลิ้มไปทีละน้อยละน้อยพอเทปหมดหน้ารู้สึกเสียงดังแก๊กก็แสดงว่านั่นไม่ได้หลับ แต่ถ้าว่าจิตฟังธรรมเป็นฌานสมาบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังไม่ได้ยินเสียงเลยนั่นเป็นฌานสี่ ความจริงเรื่องนี้ดีมาก ฉะนั้นขอบรรดาลูกรักทุกคน จงปฏิบัติตนเยี่ยงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงอย่าอ้างว่าข้าพเจ้ามีงานมากมีภารกิจมากไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีโอกาสเอาจิตเข้าไปฝึกฝนธรรมะ การนอนฟังเทปบันทึกเสียงเป็นเสียงธรรมะ จะเป็นเสียงของบุคคลใดพระองค์ใดพูดก็ตามฟังได้ทุกท่านพ่อไม่ห้าม เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่ธรรมะของพระองค์นั้นๆหรือของอาจารย์นั้นๆถ้าเขาสอนถูกใช้ได้ทั้งหมด พ่อไม่จะมีความรู้แต่ผู้เดียว ไม่ได้มีความสามารถแต่ผู้เดียวแต่ความจริงพระหรือว่าอาจารย์ต่างๆที่มีความรู้ดีกว่าพ่อปฏิบัติได้ดีกว่าพ่อมีความสามารถดีกว่าพ่อมีอยู่ การฟังของท่านนั้นๆแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาด้วย แต่เห็นว่าสมควรคือทำข้อใดควรกับอัธยาศัยของเราเราก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ทำข้อใดที่ไม่ตรงกับอัธยาศัยเราก็เว้นเสียอย่าฝืนทำ เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงบังคับว่าธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนมาแล้วทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จะต้องจำได้หมดแล้วว่าต้องจะต้องไปประพฤติปฏิบัติให้ได้หมด สิ่งที่องค์สมเด็จพระบรมคตต้องการก็คือตัดสังโยชน์สิบ คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าตัวเป็นเราเป็นของเรา เรามีในตัวตัวมีในเรา สองวิจิกิจฉาสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่เราไม่ได้ใช้ปัญญาไปพิจารณาคำสอนของพระองค์ให้มีความเข้าใจ สามศีลปตะปรามาสยังมีความละเมิดในศีลไม่เคารพในศีล สี่ กามฉันทะมีความลุ่มหลงลุ่มหลังลุ่มหลงใฝ่ฝันในกามคุณ คือพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ ซึ่งมันเป็นของไม่จีรังยั่งยืนไม่มีการทรงตัว ห้า ความโกรธความพยาบาท โกรธคิดประทุษร้ายพยาบาทจองล้างจองผลาญ หกรูปราคะหลงในรูปฌานเกินไป ไม่ทำใจของตนให้ก้าวหน้าไปจากรูปฌานเพื่อหวังพระนิพพาน เจ็ดอรูปราคะหลงในอรูปฌานเกินไป ไม่สนใจในวิปัสสนาญาณให้เข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ แปดมานะถือตัวถือตนเกินไป เก้า เก้าอุทธัจจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านทำจิตไม่ตรงเฉพาะพระนิพพานโดยเฉพาะ และก็สิบอวิชชา ความโง่ ที่มีความรู้สึกว่ามนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกเป็นของดี มีความรักในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกจิตไม่รักพระนิพพานโดยเฉพาะ นี่เป็นอันว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราจะพึงศึกษาและปฏิบัติให้ละกันได้จริงๆ นั่นก็คือสัญญชน์สิบประการ ขอลูกรักทุกคน ลูกมีกำลังใจเป็นมหากุศลยากที่จะหาคนอื่นเสมอเหมือนได้ แต่ว่าคำชมลงของพ่อลูกจะเหลิง ถ้ามีความทะนงตนเมื่อไรลูกก็เลวเมื่อนั้น จงมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เพียงใด ในเวลานั้นเราชื่อว่าเรายังไม่เป็นคนดี เราจะพยายามเก็บความชั่วทุกอย่างที่มันขังอยู่ในจิต ทำลายให้มันตายสนิทอย่าให้มันเกิดขึ้นมา เมื่อกิเลสคือความชั่วตายหมดชื่อว่าจิตว่างว่างจากความชั่วจะทรงไว้แต่ความดีแล้วก็จะว่างจากความทุกข์จะทรงไว้แต่เพียงความสุขอย่างเดียว หวังว่าลูกคงจำได้ สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนั้นที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ ตอนหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าท่านหญิงวิภาวดี ยังมีความห่วงใยในพระองค์มาก ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ามาเตือนอยู่เสมอ ขณะที่พระองค์ทรงประทับและทรงตรัสรู้สึกว่าเหลียวซ้ายแลขวา แล้วก็ทรงตรัสว่าเวลานี้หายไป การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทราบว่าท่านหญิงวิภาวดี มาเยี่ยมเสมอแล้วก็ตักเตือนเสมอ จุดนี้ขอบรรดาลูกรักจงจำให้ดี ว่าความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาได้นั่นก็คือบุคคลผู้นั้น จะเป็นใครก็ตามจะต้องมีอารมณ์เข้าถึงทิพยจักขุญาณ คือมีอารมณ์เป็นทิพย์มีความรู้สึกทางใจคล้ายกับตาทิพย์ ในเมื่อท่านได้ทิพยจักขุญาณก็มีโอกาสรับสัมผัสได้ นี่แสดงว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชภารกิจมาก เรื่องของพระองค์มีเรื่องกวนทั้งกายและก็กวนทั้งใจ เรื่องที่กวนนี่ก็กวนทุกอย่างอย่างที่บรรดาลูกๆทั้งหลายจะไม่มีโอกาสประสบการรบกวนอย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเลย กลางวันก็ไม่ได้พักกลางคืนก็ไม่ได้พัก มีเวลาอยู่นิดเดียว พระองค์ทรงทำพระกรรมฐานและก็ทำได้ดี อย่างพวกคนประเภทนี้ควรจะลอกแบบเขาไว้ การทำเลียนแบบการลอกแบบการปฏิบัติตามท่านในด้านของความดีไม่ใช่ความเสีย เป็นผลกำไรที่เราไม่ต้องรื้อฟื้นเอง วิธีปฏิบัติของพระองค์ที่พระองค์ทรง เล่าให้ฟัง ดูเหมือนว่าพระองค์เป็นบุคคลที่ไม่มีเวลาอย่างพ่อเคยพูดไว้ เวลาใดถ้ามีโอกาสว่างนิดหนึ่ง ก็ใช้อารมณ์ฟังเทปบ้างวินิจฉัยธรรมบ้าง และในบางขณะที่พระองค์จะทรงเสด็จพระราชดำเนิน ไปรอบๆพระราชฐานที่พัก อันนี้พระองค์จะถือเวลาว่าจะเดินกี่ชั่วโมง ถ้าเดินหนึ่งชั่วโมงเอาเทปสะพายไปด้วยแล้วก็ฟังสองหน้า ถ้าเดินสองชั่วโมงก็ฟังสี่หน้าเทป อย่างนี้รู้สึกว่าพอดีเดินไปกับธรรม แล้วก็จิตเมื่อเราได้ฟังเสียงจิตมันก็จะอยู่ที่เสียงมากกว่าที่จะ ฟุ้งซ่านไปอยู่ในที่อื่น จริยาวัตรนี้ส่วนหนึ่งที่บรรดาลูกรักควรจะฝึกฝนใจให้มาก พยายามปฏิบัติตามพระองค์ให้มาก เวลาบูชาพระพระองค์ก็ทรงสมาธิ ทำสมาธิและวิปัสสนาในระยะนั้น เวลาที่เสด็จบรรทมก็ทรงฟังเทป เป็นอันว่าพระองค์จะไม่ยอมให้เวลาที่ว่างอยู่เสียเปล่าในไปในด้านของความดี จะพยายามหาทางบีบบังคับอารมณ์จิตให้อยู่ในขอบเขตของความดีคือฟังเสียงธรรมะ ขณะใดที่จิตสนใจในธรรมพระพุทธเจ้ากล่าวว่าขณะนั้นจิตย่อมว่างจากกิเลส สำหรับทิพยญาณที่พระองค์จะทรงได้ก็คือการเจริญสมาธิธรรมดา เมื่อจิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิทิพยญาณก็ปรากฏเอง เรื่องนี้ลูกต้องมีความขยันหมั่นเพียรมีความสนใจให้มาก เรียกกันว่าเป็นการปฏิบัติแบบเบาๆแต่ว่าได้ผลดีมาก เป็นอันว่าได้อีกรายการหนึ่งการเจริญพระกรรมฐานของพระองค์ นี่ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ลูกโปรดทราบ อาคารรับรองของตะเวนชายแดนเขตแปดติดอยู่กับถนน รถที่วิ่งมาเสียงอาจจะเข้าไปในเครื่องบันทึกเสียงได้ เพราะว่าพ่อถือว่าการเดินทางก็จะหากำไรด้วยการนำเรื่องต่างๆมาเล่าให้ลูกฟัง เพราะลูกทุกคนเป็นคนตั้งใจอยู่ในขอบเขตของมหากุศล และก็ทุกคนมีความมุ่งหวังพระนิพพาน เวลาที่พ่อจะบันทึกมันจะดึกแสนดึกเพียงใดก็ตาม พ่อไม่ได้คำนึงถึงร่างกายเพราะความรักในลูก ลูกดีพ่อก็ต้องเห็นใจลูก เมื่อลูกเสียสละได้ทุกอย่างพ่อก็ต้องเสียสละเพื่อลูกได้ เป็นอันว่าการเจริญสมาธิของพระองค์ อันดับแรกคงจะตั้งพระทัยมุ่งสมาธิเป็นฌานสมาบัติบทใดบทหนึ่ง แต่ว่าการที่พ่อเข้าไปพบกับพระองค์ เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด ตอนนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าการทำสมาธิเวลานี้ไม่มุ่งหวัง จุดใดจุดหนึ่งโดยเฉพาะปล่อยไปตามสบายจะถึงไหนก็ใช้ได้ เป็นที่พอใจจริยาแบบนี้ลูกรักเป็นจริยาที่ดีที่สุด เพราะพ่อเองก็เคยตกอยู่ในความหวั่นไหวมามากแล้ว แล้วก็ยุ่งยากใจเพราะการบังคับจิตต้องการให้ได้ฌานชั้นนั้นได้ฌานชั้นนี้ แต่ในที่สุดแทนที่มันจะดีมันก็กลับเลว สู้การปล่อยอารมณ์ใจการทรงสมาธิและพิจารณากรรมฐานและได้สมถภาวนา หรือวิปัสสนาภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดี ถ้าจิตเราปล่อยไปตามสบายว่าจะถึงฌานไหนก็ช่าง เมื่อถึงไหนพอใจแค่นั้นอย่างนี้ อารมณ์ฌานและวิปัสสนาญาณที่เข้าถึงใจจะมีการทรงตัว และในที่สุดก็จะสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร คือตัดกิเลสได้อย่างเด็ดขาดกิเลสไม่กำเริบเรียกว่ามีอารมณ์จิตเข้าถึงพระนิพพานได้แน่นอน วิธีปฏิบัติแบบนี้ต้องต้องพยายามปฏิบัติให้มากคำว่ามากก็หมายความการเว้นจากการงาน เมื่อยามว่างไม่ควรจะให้โอกาสปล่อยไป ในรายการหนึ่งสิ่งที่บรรดาโลกและทุกคนสงสัยส่วนใหญ่ ว่าบางทีภาวนาไปว่าพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้น พอจิตเคลิ้มแป๊บเดียวมันกลับจับอย่างอื่นมาว่าแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของสมถะและวิปัสสนา อย่างนี้หลายคนอาจจะตกใจ คิดว่าอารมณ์เราฟุ้งซ่านไปพ่อก็ขอแนะนำ ว่าความจริงถ้าจิตจิตตกเข้าถึงอุปจารสมาธิเวลานั้นอารมณ์มันเป็นทิพย์ มันย่อมจะรู้ว่าการตัดกิเลสของเรานี้จะควรตัดกิเลสด้วยกรณีใดๆฉะนั้นจิตจึงหันปล่อยทิ้งของเก่าจับสิ่งใหม่เข้ามาซึ่งมันเป็นประโยชน์กว่า ที่จะเห็นได้ว่าอารมณ์จิตประเภทนี้จะเกิดแก่คนส่วนมากแต่มักจะมีความรู้สึกว่าผิดเป้าหมายแต่ความจริงไม่ผิด เพราะตอนนั้นอารมณ์ปัญญามันเกิดขึ้นเพราะอำนาจของความเป็นทิพย์คือสมาธิของจิต ฉะนั้นการปฏิบัติก็ขอบรรดาลูกรักทั้งหมด จงพยายามปฏิบัติเอาอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และบุคคลอีกคนหนึ่ง ที่พ่อจะพึงพูดถึงนั่นก็คือหม่อมหลวงวรวัฒน์ นวรัตน์ ที่เราอาศัยกำลังแรงความเมตตาของท่านที่กระบี่ ท่านผู้นี้ก็มีความดีที่ลูกควรจะปฏิบัติตาม นั่นก็คือความเมตตาปราณีการอบอ้อมอารีสนใจในกิจการงานทุกอย่าง เป็นคนตัวเล็กแต่ว่ามีงานใหญ่ รับภาระหนักมากคนที่มีคนงานมากๆไม่ใช่ว่าจะรับหน้าที่เฉพาะเรื่องของราชการอย่างเดียวก็หาไม่ คนภายในทะเลาะเบาะแว้งกันมาเขาก็วิ่งหาท่านผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการก็คืองานกระโถนท้องพระโรงและกระโถนลูกใหญ่ ที่คนทั้งหลายจะบ้วนเขละลงไปในกระโถนเขละก็คือน้ำลาย กระโถนจะรับแต่ความหนักกระโถนจะรับแต่ความเหม็นความสกปรก แต่ได้ว่าถ้าบุคคลผู้คุมกระโถนดีคือใจที่คุมกายดี เมื่อเขาบ้วนมาให้เราก็โยนทิ้งไปมันก็หมดเรื่องเช่นเดียวกับหม่อมหลวงวรวัฒน์ นวรัตน์ ท่านถนัดในการโยนกระโถนทิ้ง ฉะนั้นเป็นอนุว่าถ้าโลกรักทั้งหลาย จะพึงนำจริยานี้มาปฏิบัติก็เป็นการดีอีกประการหนึ่ง ท่านหม่อมหลวงวรวัฒน์นอกจากจะมีความเมตตาปราณีกับพวกเรา จำไม่ว่าวันนั้นวันแรกท่านเช่าเรือพันสองร้อยบาท วันที่สองพ่อจำไม่ได้ก็คิดว่ากำลังเงินที่เช่าต้องเกินกว่าวันก่อน และอาหารการบริโภคท่านก็บริการเราทั้งหมด ที่พักอาศัยก็บริการทุกอย่าง ลุงเมย์เรียกปู่เมย์เรียกคนมาสุสิงหมาสุ อืมลืมชื่อซะแล้ว เจ้าคุณมัสุสิงหนาถ เมื่อเวลาจะกลับเอาเงินไปมอบท่านในนามคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อ สี่พัน บาท ช่วยค่าเรือช่วยค่าอาหาร แต่ว่าท่านกลับส่งเงินนั้นมาถวายกับพ่อบอกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นภาระของกับผม ผมทำด้วยศรัทธาปรารถนาเรื่องบุญ จะได้เงินจำนวนนี้ผมขอถวายหลวงพ่อเพื่อเป็นค่าเดินทางต่อไป ในอีกประการหนึ่งหม่อมหลวงวรวัฒน์เป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณแต่ท่านผู้ใหญ่คือบิดามารดา และว่าบุคบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่เคยเป็นครูบาอาจารย์ท่านผู้นี้ไม่ยอมข้าม และก็ไม่ยอมดูถูกดูหมิ่นรักษาวาจาที่สั่งทุกอย่างไม่ครบถ้วน จนกระทั่งเป็นคนปฏิบัติตนได้ดีทั้งหน้าที่ของราชการฝ่ายครอบครัวและฝ่ายธรรมะ จริยาอย่างนี้ลูกรักทั้งหลายจงจำไว้เพราะมันเป็นเสน่ห์ของเรา ความดีเกิดขึ้นกับเรามากคนเขาก็รักเรามาก แต่ความดีเกิดขึ้นกับเราน้อยคนเขาก็รักเราน้อย เมื่อคนรักน้อยคนเกลียดมากเราก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจมากกว่าความสุข เดินไปพบคนที่เรารักหรือเขารักเราเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความชื่นบาน แต่ไปพบคนที่เกลียดเราเมื่อไรเมื่อนั้นแหละความกลุ้มใจกำเริบใจมันก็เกิดขึ้น เราจะหาความสุขไม่ได้ความสุขที่จะมีมันได้ก็คือหนึ่งเมตตาความรัก สองกรุณาความสงสาร สามมุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร สี่อุเบกขาวางเฉยเมื่ออารมณ์ใดมันเกิดขึ้นกระทบใจแล้วก็เฉยไม่โต้ตอบ เป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจ จุดนี้เป็นจุดสร้างความรักให้เกิดขึ้น ถ้าบุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วน บุคคลนั้นย่อมเป็นที่รักของคนส่วนใหญ่หรือว่าทุกคน บุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบุคคลนั้นก็มีศีลบริสุทธิ์ บุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนศีลทบถ้วนศีลบริสุทธิ์จิตใจก็เยือกเย็นฌานสมาบัติก็เกิด บุคคลใดมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนไม่มีฌานสมาบัติมีอารมณ์เย็นวิปัสสนาญาณคือปัญญามันก็เกิด จุดนี้แหละที่จะทำให้พวกเราทุกคนเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ขอลูกรักของพ่อทุกคนจงปฏิบัติตามนั้น อย่าทอดทิ้งความดีที่เราทำไว้ จงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม สำหรับวันนี้มองดูนาฬิกาหมดเวลาเสียแล้วนี่ลูก รับฟังในตอนต่อไปหน้าที่สองสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกรักทุกคนสวัสดี